ครับก็มาดูการติดตั้งเตาเผาถ่านหน้าบ้านนะครับ ก็อย่างแรกเลยคือ อวงท่อเอามาทำเป็นฉนวนรอบนอก ที่จุดฟืนข้างล่างนะครับ ก็ขุดออกมาให้มันเป็นสี่เหลี่ยม เพื่อที่เราจะให้ ไฟมันขึ้นจากตูดเตานะครับ จากนั้นเราก็จะเอา ตัว ถัง ของเรา ที่ทำมาใหม่ สวมลงไป แล้วก็ใส่ ฉนวน ก็คือตัวแกบดำนะครับ แกบดำรอบๆข้าง ในช่องข้างหน้าเนี่ยผมก็เอาแผ่นเหล็ก สังกะสีเนาะ มาปิดไว้ เพื่อไม่ให้ ฉนวนมันไหลลงไปให้มันออกมาข้างหน้านะครับ ก็เดี๋ยวเอาถัง มาใส่ดูนะครับ ก็เราก็เอาถังลงมาใส่ใน ท่อปูนแล้วนะครับ ก็ให้มันอยู่ประมาณ กลางๆตามสายตาเราก็ได้นะครับเพื่อผมก็ไม่ได้ เป๊ะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ มีแผ่นเหล็กกันดินร่วงลงไปตอนจุดเตา แล้วก็ให้ท่อ ระบายแก๊สท่อแรงดัน ให้มันทะลุลงไปข้างล่าง แล้วก็ท่อ ปล่องกลาง ให้ไฟมันพุ่งขึ้นมานะครับ ก็ เหลือเอาฉนวนใส่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนใส่ฉนวนเสร็จ จะเป็นยังไง ครับหลังจากใส่ฉนวนแกบดำเสร็จแล้วนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ท่อแรงดันปล่องกลาง แล้วเราก็เอาฝามาปิด แล้วก็ใส่ตะแกรง แล้วก็เอาฟืนมา แล้วก็ ทดสอบเตากันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่า หลังจากทดสอบแล้วผลงานจะเป็นยังไง จะใช้ได้ไหมท่อแรงดัน จะทะลุลงไปแล้วไฟจะแรงไหมจะติดไหมถ้าไงก็ เดี๋ยวมาชมใน คลิปต่อไปแล้วกันครับ